สวัสดีครับ ผมปรีชาซาวด์ไลท์ครับผมวันนี้ออกมารับซื้อเครื่องเสียง พี่น้องชาวเครื่องเสียงนอกบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมี EQ มี ตู้เบสแล้วก็มีมิกเซอร์ครับผมแล้วก็มี power amp หนึ่งตัวเดี๋ยวพาไปดูปะเดี๋ยวพาไปดูครับผมอันนี้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนราคาเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะให้ดูของก่อนครับผมไหนของอยู่ไหนล่ะ นี่ครับของก็จะมีอันนี้ตู้เบสนะครับตู้เบสซูนามิเอามาดูข้างหน้าเนี่ย ตู้เบสซูนามิ2ใบนะครับผมนี่ครับมีมา2ใบนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บสีเก็บอะไรให้นะครับ ท่านใดหารุ่นนี้อยู่ก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านได้นะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์ มิกเซอร์ตัวนี้จะเป็นของ Soundcraft นะครับผมนี่ก็เก่าเก็บเหมือนกันครับผมกับ EQ ของ Actor ครับผมหนึ่งเครื่องนะครับผมนี่ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เดินทางมาที่อำเภอกระสังครับผม แล้วก็จะไปที่อำเภอเมืองต่อนี่พามาดู Lex Pro มาอันนี้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับกางเกงตก Lex Pro นะครับมีใครหาไหมครับรุ่นนี้ครับผมนี่ นี่ครับผม Lex Pro วันนี้ได้มาหนึ่งแท่นนะครับผมเป็นรุ่น PXM 10เครื่องตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผมเจ้าของซื้อมือหนึ่งมาเลยนะครับคือนี่คือสภาพก่อนที่ไปถึงร้านนะครับผมก็เราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดอะไรนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมฝาก FC ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ FC ร้านปรีชาซาวด์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะมีสินค้ามานำเสนอเรื่อยๆนะครับท่านใดอยากขายเครื่องเสียง มือ2ก็ติดต่อเข้ามากับทางร้านเราโดยตรงได้นะครับ 096 883 6588 นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ